สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ใช้ iPhone สิบสอง ขึ้นไปที่รองรับการใช้งาน สอง ซิม สามารถใช้งานซิมปกติและเพิ่ม eSIM เข้าไปได้ เมื่อเปิดใช้งาน สอง ซิมแล้ว ถ้าต้องการสลับใช้ข้อมูลเซลลูลาร์ของแต่ละซิม ขั้นตอนที่ต้องทำคือ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะเซลลูลาร์ แล้วแตะข้อมูลเซลลูลาร์ จากนั้นแตะเลือกข้อมูลเซลลูลาร์ที่ต้องการใช้ จะใช้จากซิมไหนก็แตะเลือกได้เลยครับ ซึ่งเวลาที่จะเปลี่ยนเวลาที่จะสลับที ก็ต้องแตะหน้าจอหลายที แต่เปิดเข้าไปหลายหน้าจอแบบนี้เลยครับ แต่วันนี้ผมมีวิธีที่ดีกว่า เร็วกว่า ง่ายกว่า แตะทีเดียวสลับใช้งานระหว่างข้อมูลเซลลูลาร์ของแต่ละซิมให้เลย ไม่ต้องแตะหลายที ไม่ต้องเปิดหลายหน้าจอให้เสียเวลาอีกต่อไป ทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรีแบบนี้ ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆดาวน์โหลดคำสั่งลัดชื่อ Switch Data Plan กันก่อนครับ ด้วยการ Copy Link หรือเปิดลิงก์คำสั่งลัดที่ผมแปะไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ นำไปวางและเปิดในแอป Safari ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะรับคำสั่งลัด รอสักครู่ แตะเพิ่มคำสั่งลัด แอปคำสั่งลัดจะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ โดยมีคำสั่งลัดชื่อ Switch Data Plan เพิ่มเข้ามาพร้อมใช้ครับ เมื่อแตะบนคำสั่งลัดนี้ ระบบจะสลับข้อมูลเซลลูลาร์ให้กับเราโดยอัตโนมัติ ง่ายและสบายสุดๆเลยครับ เราลองไปดูตัวอย่างการใช้งานกัน ตอนนี้เราเปิดใช้ข้อมูลเซลลูลาร์ เมื่อแตะบนคำสั่งลัด การสลับจะเกิดขึ้นทันที ไม่ต้องเสียเวลาแตะหลายทีต่อไปง่ายๆแบบนี้เลยครับ และเพื่อให้การใช้งานง่ายขึ้นเร็วขึ้น เพื่อนๆสามารถเพิ่มคำสั่งลัดนี้เป็นไอคอนในหน้าจอ Home ให้แตะสั่งงานสลับระหว่างข้อมูลเซลลูลาร์ได้ง่ายๆเลยครับ วิธีการเพิ่มก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการเข้าไปที่แอปคำสั่งลัด แตะบนคำสั่งลัดที่ต้องการเพิ่มค้างไว้ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะแชร์ แล้วเลือกเพิ่มไปยังหน้าจอ Home ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะเพื่อเปลี่ยนชื่อ เลือกรูป เลือกไอคอน เลือกสีไอคอนได้ตามต้องการเลยครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้ว แตะเพิ่ม ไอคอน shortcut จะแสดงขึ้นมาในหน้าจอ Home พร้อมให้เราแตะเปิดใช้งานได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ต้องการสลับระหว่างข้อมูลเซลลูลาร์เมื่อไหร่ ก็แตะบนไอคอน การสลับจะเกิดขึ้นให้กับเราโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องแตะหลายที ไม่ต้องเปิดหลายหน้าจออีกต่อไปแล้วครับ เพื่อนๆไปโหลดคำสั่งลัด Switch Data Plan มาใช้งานกันได้ฟรีเลยนะครับ เพื่อนๆอยากได้คำสั่งลัดการทำงานแบบไหน คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ